ได้ฟัวกราจากฝรั่งเศสมา 1 กิโล คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ เฉลยท้ายคลิป 1,000 3,000 5,000 ใช้ไฟแรงให้ผิวกรอบ ความหนาก็ปรับตามที่เราชอบ อันนี้คือน้ำมันจากฟัวกราเลยครับ ไม่ได้ใส่เพิ่ม จี่ไฟแรงน้ำมันไหม้หมดเลย ได้เยอะประมาณนี้ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้อีกไหม เอามากินเป็นซูชิ ปรุงรสให้ข้าวมีความเปรี้ยวความหวาน ปั้นข้าวแล้วบีบเบาๆไม่ต้องแรงมาก จะได้ทรงซูชิ วางบนสาหร่ายแล้ววางตับห่านพันรวมกัน ซอสข้างบนเป็นซอสเทริยากิรสชาติจะหวานหวานๆเอาจริงเหมือนกินตับกับเนย ไม่คาวนุ่มละลาย ลองกินคำใหญ่แบบในคลิปกินโชว์เขายัดกันไปได้ยังไง คือใส่ปากก็ลำบากแล้ว เคี้ยวยิ่งลำบากไปใหญ่ ถ้าจะให้ทำได้ต้องกลืนไปเลย เพราะแค่เคี้ยวอย่างเดียวก็เสียเวลาไปมากแล้วครับทำเมนูไทยครับ จริงๆฟัวกรารสชาติจะหวานมัน แต่เราอยากให้หอมขึ้นเลยเอาสมุนไพรใส่ หอมแดงเนี่ยมันอร่อยนะครับ แต่โคตรแสบตาเลยทำเป็นเครื่องลาบน้ำตกครับ สมุนไพรแต่ละตัวกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ จะใส่ตับตรงนี้ก็ได้ หรือเอาไปเป็นน้ำราดผมว่าก็ดี เพิ่มสาระแหน่บางคนเขาก็ใช้ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วก็คลุกเบาๆ ก็จะได้เมนูตับหวานรสชาติหวานนุ่มละลาย แต่เอาจริงๆ ตับไก่หมักดีๆ ก็น่าจะทำได้อยู่ ราคาก็ละตั้ง 5,000